สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานจนกระทั่งถึงวันนี้นะคะ ก็ป้าก็นั่งดูตลาด มีความร้อนแรงและมีความผันผวนสูงมากนะคะ แล้วก็ มีการกระโดดนะคะ จากเหรียญหนึ่งไปเหรียญหนึ่งนะคะ กันเป็นว่าเล่นเลยนะคะ ก็ สำหรับการกระโดดแบบนี้นะคะ ถามว่ามีความเสี่ยงไหมก็มีความเสี่ยงอยู่นะคะ ป้าก็เป็นห่วงมากนะคะ ถ้าโดดไปโดดมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าไปโดดแล้วก็ติดนะคะติดที่เหรียญตัวสุดท้ายที่ราคาสูงเนี่ย นะคะ ถ้าไม่ใช่เงินเย็นเนี่ยจะเกิดปัญหาได้นะคะ จะเป็นการติดกับดัก ของการกระโดด จากเหรียญหนึ่งไปเหรียญหนึ่งกระโดดไปมานะคะ เพราะนั้นก็ ป้าก็ตั้งข้อสังเกตนะคะ แล้วก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านเนี่ย ใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูงนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่ใครใช้เงินเย็นแล้วก็ลงทุน ในจำนวนที่ไม่มากนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับความเสี่ยงได้ อันนี้ป้าก็ยกไว้ให้นะคะ ก็ไม่ว่าอะไรนะคะ เอาละค่ะ เราก็มาดูในแอป BITKUB กันนะคะ วันนี้ว่า Popular Quote ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย เหรียญตัวไหนนะคะที่เป็น Popular Quote หรือว่ามีการเข้าซื้อเข้าขายเป็นอันดับ 1-10 นะคะ ในแอป BITKUB นะ ก็คง อันดับ 1 ก็คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Dogecoin นะคะ หมาน้อยชิบะของเราก็ตอนนี้ เป็นอันดับหนึ่งนะคะ ในการที่มี นักลงทุนเข้าซื้อเข้าขายนะคะ ราคาก็อยู่ที่ 22 บาทณขณะที่รายงานนี้นะคะ Ethereum รองลงมาก็คือ Ethereum นะคะ Bitcoin XRP BNB USDT IOST Alpha BAND แล้วก็ ADA นะคะ อันนี้ก็คือ 10 อันดับ แรกในการที่เป็นเหรียญที่มีคนเข้าซื้อขายสูงสุดนะคะ 10 อันดับแรกในแอป BITKUB นะคะ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะ ต่อไปก็มาดูกันว่าเหรียญ 10 อันดับนะคะที่ ทำราคานะคะปรับตัวขึ้นไป 10 อันดับแรกนะคะที่ทำ ราคาปรับตัวขึ้นไปสูงสุดนะก็คือ Top Gainer นะคะ อันดับหนึ่งก็แน่นอนค่ะต้องเป็นน้องหมานะคะเหรียญ Dogecoin นะคะก็ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยสามารถปรับตัวขึ้นไป 55.05% เพราะฉะนั้นใครที่เข้า เมื่อวานนี้นะคะที่ราคาประมาณ 10 บาทใช่ไหมคะพอวันนี้มาเป็น 22 บาท ก็ได้กำไร อย่างที่เห็นนะคะกำไรก็คงจะอย่างที่เห็นนะคะ แต่ว่าป้าเตือนแล้วนะคะว่าให้ระมัดระวังนะคะ ต่อไปก็คือเหรียญลิงก์นะคะ เป็นอันดับ2แล้วก็ไล่ลำดับลงไปนะคะ ก็คือ BAND LTC BCH Uni USDT USDC แล้วก็ OMG นะคะสำหรับต่อไปก็คือ 10 อันดับเหรียญที่สูญเสียตำแหน่งหรือว่าทำราคาปรับลดลงนะคะ สูงที่สุด 10 อันดับแรกใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ อันดับที่ 1 ก็คือ Maker นะคะ ก็ราคาหล่นลงไปที่ 9.33%นะคะ ลำดับถัดๆไปก็คือ WAN COM POW AAVE SNT IOST Engine SCRT แล้วก็ EVX นะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ป้าได้อัปเดตนะคะ Popular Quote Top Gainer แล้วก็ Top Loser ในแอป BITKUB นะคะ ก็ถ้าเห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของคุณป้านักลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ